โอ้ยวันนี้เขาเขาเอามาอยู่ในป่าเลย โอ้คิดถึง โอ้ย โอ้ยจับมือไว้แน่นเลย ไม่ต้องกลัวคุณพ่อมาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ มาออเซาะพ่อให้พ่อไป พาแก้ไปหา โอ้เอาหูตบอีก เอาหูตบ <laughs> เอาหูตบหัวอีก โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้คนไลน์เข้ามา ดูไม่ขันไม่เห็นไม่ขันนะ เห็นแต่บุญชูอะ แล้วเจ้าของ เจ้าของบ้านก็ไม่อยู่อะ ควานก็ไม่อยู่ด้วยอะ ทำไงอะ เฮ้ยเอาละสิ ลอยเอา เนี่ยอ้อยให้กินแล้วก็มี หญ้าด้วย ใครมาขโมยไม่ขันไปไหน ชู แฟนเธอไปไหนอะ ทำไงดี ดูครับ เดี๋ยวเรามาเช็คโซ่ดู อ้าว โซ่ก็มีแต่ว่ามัน ตุยูมี แสดงว่า ต้องมีใครเอาไปแน่นอน หรือยังไงเนาะนี่ เดี๋ยวขออนุญาตโทรถามแป๊บหนึ่ง อ่ะ เราได้ข่าวว่า โทรไปถาม ควานหน่อย ควานหน่อยบอกว่ามาอยู่ย้ายมาหลัก ของบุญชูเมื่อวาน ในป่าครับ แอบหลับหรือเปล่า เราค่อยย่องย่องไปนะครับ เราค่อยย่องย่องไปแอบหลับหรือเปล่าเงียบนะ เฮ้ย เสียงร้อง อยู่ตรงไหนอะ เสียงร้องอยู่แถวเนี้ย โอ้นี่มีรอยโซ่ครับ นี่มีรอยโซ่ครับ ขันเอ้ย อยู่ไสลูก ขัน อยู่ตรงไหนอะ ขันเอ้ย อยู่ไหนใช่ขันหรือเปล่าเนี่ย ใช่ขันเงินไหม ลุ้นก่อน โอ้โหใช่จริงๆ อ๋อ คิดถึงจังเลย โอ้ยวันนี้เขาเขาเอามาอยู่ในป่าเลย โอ้คิดถึง โอ้ คิดถึงคิดถึงคิดถึง โอ้คิดถึงมากเลย ใช่ไหม โอ้ยจับมือไว้แน่นเลย ไม่ต้องกลัวคุณพ่อมาอยู่เป็นเพื่อนอยู่ อือหือ เมื่อเช้าไม่ได้อยู่เมื่อเช้าไปส่งพี่ทิว หมอนัด ไปส่งพี่ทิวหมอนัดอยู่ไม่ได้มาอยู่เป็นเพื่อน แล้วทีนี้ เขาก็ ให้หนูมาอยู่ในป่าคนเดียว โอ้น้อยใจ เอาหนูมาอยู่ในป่าคนเดียวเหรอ อือหือ แล้วบุญชูก็อยู่คนเดียว ไหนกินอะไรมั่งโอ้โหมีอาหาร ตามป่ามีอาหารเยอะเลยครับนี่ อาหารเยอะครับ เนี่ย นี่ครับที่แม่ขันเขาอยู่ครับ เนี่ย อาหารเยอะนะ รอยเขากินโอ้โหกิ่งไม้นะครับ ไหนแม่ขันเขาผูกตรงไหนล่ะ หึ อ๋อนี่ไง เขาผูกต้นนี้ โอ้ ทำไมต้นนี้อ่ะ ถึงอยู่ได้ล่ะ แม่ขันแกะไม่เป็นเนาะ เนี่ย โอ้แม่คุณเอ้ยใจเย็นๆนะจ๊ะ ยังไปไม่ได้ยังไม่ทันค่ำเลยลูก เดี๋ยวรอค่ำๆหน่อย มา เดี๋ยวเย็นกว่านี้ก่อน เดี๋ยวคุณพ่อพาไปแน่ เดี๋ยวจะพาไปหาบุญชูให้ได้แหละ นะคะ บุญชูเขาไม่ได้ไปไหนนี่ เขาก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าขันเงินอยู่ในป่าจะไม่มีของกินนะ ดูครับรอยเขากินนะ หักกิ่งไม้กินแบบโอ้โห ดูท้องก็รู้เลยนะดูท้องเขารู้เลย เนี่ย ไม่มีที่ยุบเลยป่องเลยครับ เนี่ยอยากจะออกไปหาบุญชูแล้วดูครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไม่ได้แล้วลูก ไม่ต้องดื้อนะ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวถึงเวลาก่อนเดี๋ยวพ่อจะพาไปแล้วเนาะ เนี่ย โอ้โห ป่ายังอุดมสมบูรณ์นะครับอยู่ที่นี่ ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ เหงาเลยเหรอ มองไม่เห็น มองไม่เห็นบุญชูเหงาเลย ไม่ต้องเหงาเขาไม่ได้หนีไปไหน โอ้นอย่าน้อยใจ อย่าน้อยใจไปเลยบุญชูเขาไม่ได้หนีไปไหน เขายังอยู่กับหนูอยู่ ครับ โอ้เนาะ มาออเซาะพ่อให้พ่อไป พาแก้ไปหา โอ้เอาหูตบอีก เอาหูตบ <laughs> เอาหูตบหัวอะไรอีก โอ้โห เดี๋ยวถึงเวลาก็เข้าไปเด้วถึงเวลาเดี๋ยวแก้ไปเดี๋ยวพาไปอาบน้ำ เนาะ ถึงเวลาก่อนเด้อ ได้เวลาก่อนเดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปนะครับ อืม ดูไม่มียุบ ลูกสาวของคุณแม่ ไม่มียุบเลย โอ้โหสุดๆ เนี่ยมัน เพิ่งเที่ยงเอง นะครับ แค่เพิ่งบ่ายบ่ายโมงบ่ายโมงเอง เดี๋ยวพ่อพาไปอยู่ไม่ต้องกลัวจะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ไป เออให้ถึงเวลาก่อนอีกไม่กี่ชั่วโมงอะลูกนะ อีกไม่กี่ชั่วโมง เดี๋ยวพ่อพาไปเด้อโอ้ยจะลื้อโซ่ไปทำไมอ่ะดูดูดูจับโซ่ไปละไปละไปละก็พ่อบอกว่ามันไปไม่ได้เดี๋ยวรอน้อย ความรัก ความคิดถึงของแม่ขันนะครับ ขนาดแค่เอาออกมาแค่นี้ก็ยังร้องหาก็ยังครางหาบุญชูห่างกันไม่ถึงร้อยเมตรครับผมประมาณสักหกสิบเมตรประมาณนี้ห้าสิบเมตรประมาณนี้แหละเนาะก็ได้ยินเสียงกันอยู่ใกล้ๆอยู่แต่แค่ป่ามันบังเองแต่ก็ร้องหาเขานะดูฟังเสียงบุญชูอยู่ไหนจ้าขันคิดถึงแล้วนะ <laughs> กลัวกลัวเขาหายแค่ได้ยินชื่อก็ร้องหาแล้วบุญชูเอ้ยมาหาขันหน่อยค่ะเฮ้ยเนาะมองไม่เห็นคุณเลยคุณไปอยู่ไหนอ่ะทำไมมองไม่เห็นเลยแอบหนีไปเที่ยวที่ไหนหรอโอ้ยเนาะนี่แค่ออกมาไม่กี่เมตรนะถ้าเอากลับบ้านเนี่ยจะยังไงนี่แม่ขันจะยอมกลับไหมเนี่ยกลับแต่ตัวหัวใจ <laughs> จะยอมกลับไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะคนดีหืมฮะกลับแต่ตัวหัวใจจะกลับไปไหมโอ้ย <laughs> น่าสงสารลูกสาวค่อยแท้แค่นี้ก็ยังคิดถึงห่างกันไม่กี่นาทีโอ้โหเขาไม่ไปไหนหรอกลูกเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวคุณพ่อก็จะพาไปเนาะอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวถึงเวลาก่อนเดี๋ยวถึงเวลาก่อนเด้อเดี๋ยวพ่อพาไปนะเอออยู่กินตรงนี้ก่อนนะ คุณปู่ก็ไปทำงานอยู่ยังไม่ได้มา เดี๋ยวพ่อไปเอาหญ้ามาให้เด้อ ไปเอาอ้อยมาให้ ของอร่อยอร่อยมาให้นะ อืม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ใจเย็นใจเย็นลูก เดี๋ยวพ่อพาไปแน่